ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นสำหรับหุ้นไทยนะครับตอนนี้ให้เหลือวันละ1รอบแล้วนะครับรอบเย็นนะรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายมีเวลาทันเมื่อไหร่ก็ค่อยจะทำให้นะ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปเลยฝากติดตามด้วยนะครับมาชมกันเลยนะครับรอบเย็น3กับ4นะ3กับ4นะครับจุดเอาเลยนะครับชุดวินก็67890นะครับ67890นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ จุดเอานะครับ3663 3773 3883 3993 3043นะครับ นะครับ จุดทันนะครับจุดทันนะ เดี๋ยวจะลงรัฐบาลให้นะครับเดี๋ยวจะลงรัฐบาล เวลาไม่พอเลยแต่ละวันแต่ละวันนะ มันอาจจะเป็นเพราะเราอายุมากแล้วก็เลยทำอะไรช้าลง อีก20 ปียิ่งจะช้ากว่านี้ไหม70 80 90 80 80ยังไหวอยู่เนาะ สุขภาพร่างกายแบบนี้เนาะ คงจะไหวนะครับขอให้โชคดีโชคดีนะครับ